สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรวันนี้ขอนำทุกท่านนะครับ มาพบกับกลุ่มเยาวชนรักป่าโรงเรียนกาบเชิงวิทยาครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เด็กๆที่นี่นะครับเขามีกิจกรรมในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งอยู่ภายในโรงเรียน 400 กว่าไร่เนี่ยโอ้โหอย่างน่าทึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะวิถีพอเพียงแบ่งปันผูกพันดินน้ำป่า นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะสาธยายให้คณะกรรมการนะครับรางวัลลูกโลกสีเขียวเราที่ไปเยี่ยมชมเนี่ยโอ้โห อัศจรรย์จริงๆครับ มาตอนภาคเช้าก็มีการต้อนรับนะครับกันนะครับโดยคณะผู้บริหารนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันนะครับ ว่าเด็กๆมีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ ไปกันเลย
โดยห้องเรียนแห่งป่าภูมิปัญญาบวรรัฐของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 8 ฐานการเรียนรู้ค่ะ ตรงจุดที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือฐานที่ 1 นะคะ ตรงกากบาทตรงนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นห้องเรียนธรรมชาติค่ะ ห้องนี้ก็จัดแสดงโมเดลแล้วก็เส้น
เก็บแบบยั่งยืนเก็บเชิงอนุรักษ์เก็บแบบ
เก็บแบบไม่ทำลายป่าเก็บพอจะกินไม่ได้เก็บหมดเลยค่ะ
จริง
เพราะว่าบริเวณนี้ครับมีการใช้ประโยชน์ของนักเรียนที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราก็เลยต้องมีการ ตั้งจุดแยกขยะไว้ครับ
อืม
ซึ่งถ้าสังเกตนะครับ บริเวณนี้จะมีความ
เดี๋ยว
อุดมสมบูรณ์แล้วก็เย็นมากครับ และต้นไม้ที่พบได้บ่อยในบริเวณ
เอาไปไหนลูก
ออสการ์เขาจะมา
เออมันขยะมันมีกี่อย่าง ไม่คัดแยกเราพูดถึงแต่คัด ขยะเราในที่เจอในโรงเรียนเรามีกี่อย่าง
ขยะในบริเวณโรงเรียนก็จะมีเป็นขยะเปียกนะครับ ซึ่งเป็นเศษพวกใบไม้เนี่ยครับ เราจะนำ
ขยะเปียกเราไปไหน
นี่ครับตรงของห้องรับผิดชอบครับ แล้วก็จะเก็บใบไม้ไปใส่ไว้ในเสวียน ก็มา
ใบไม้นี่เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักกับดินพร้อมปลูกครับ
ปุ๋ยทำปุ๋ยหมัก
ใช่ครับ
ปลูกนะคะ
หลังจากที่เราหมักบริเวณตรงนี้แล้ว เราจะนำขนขึ้นรถไปที่บริเวณโรงทางด้านหลังครับ
อ่า แล้วขวดแก้วพลาสติกอันนี้เราเอาไว้ขาย
บริเวณนี้เราจะเอาไว้ขายครับ
ขวดแก้ว พลาสติกขวดพลาสติกขายนะคะ อืม อันนี้น่าสนใจตัวขวดแก้วพวกอะไรเนี้ยที่เอาไว้ขายเราขายเดือนหนึ่ง กี่ครั้ง
เดือนหนึ่งประมาณ1 ถึง 2 ครั้งครับ เพราะว่านักเรียนโรงเรียนเราเนี่ย จะซื้อน้ำกินที่โรงเรียนประมาณ
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยหัวละประมาณ2แก้วครับ
เออ
อืม
ซึ่งนักเรียนเรามีประมาณ780คน
ที่ อืม
ใน1วันก็จะได้ประมาณ 1,400 1,400 ถึง 1,500 แก้วครับ
อ่าเสร็จแล้วมีกรรมการพวกเราดูแลเรื่องการขายกันอะไรไหมลูกขายแล้วเอาเงินให้ใครอ่ะ
อืม
ในส่วนนี้นะครับจะมีคุณครูเขาจะให้ภายนอกมาเป็นคนมารับไปเลยครับ แล้วก็คุณครูจะมีการทำบัญชีเก็บเงินรายสัปดาห์เอ้ยรายรอบครับ
เออเออเออ แล้วพวกเราล่ะน้องๆเราได้ทำบัญชีร่วมกับคุณครูไหมคะ
ไม่ครับ แต่ว่า เงินที่ได้มาก็จะเอามาลงกับการทำกิจกรรมของทางโรงเรียนครับ
แต่คนคัดแยกขยะเป็นพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับ นักเรียนจะช่วยกันคัดแยก
อ๋อได้กระบวนได้กระบวน
แล้วมีครูรับผิดชอบที่คอยให้ติดต่อพ่อค้ามารับไป
จะเป็นคุณครูสนองพรหนองแสงครับ
เพราะว่าการขายของมันคือเรื่องรายได้
การเรียนรู้เหมือนกัน
มันต้องมีเรื่องระบบบัญชี มีต้องการรับรู้รับทราบร่วมกัน แล้วขายแล้วเอาเงินไปทำอะไรนะคะเมื่อกี้
จากกิจกรรมโรงเรียนครับ
อ๋อ
เช่นเหมือนถังขยะเนี่ยครับ ถ้าจุดแยกไม่พอ แล้วก็จะมีการซื้อผ้าแยงอะครับ มาเย็บแล้วก็ยกไปไว้ที่โรงเก็บทางด้านข้างหลังครับ เรียนเชิญไม่ว่าจะเป็นต้นทอนต้นประดู่ป่าแล้วก็ต้นพยอมนะครับ
อืม
แล้วป่าดั้งเดิมเราเคยขยายพันธุ์
เดินไปคุยไปอย่าหยุดเดิน
พันธุ์ป่าตรงนี้จะมีจุดขยายพันธุ์
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวกรรมการดูแล
เป็นเหมือนเป็นรายวิชาแล้วก็เป็นกลุ่มที่เขาจะรับผิดชอบ
รุ่นพี่ๆเราอ่ะ คนที่ทำก่อนมาก่อน รุ่นไหน ปีไหน
รุ่นปี
อันนี้คือเส้นทางค่ะ นี่น่าจะยังไม่เคยเห็นในโรงอาหารโรงเรียนค่ะ ผู้ปกครองหรือว่าประชาชนสามารถเข้าไปเก็บได้ค่ะ มันจะเห็นความแตกต่างระหว่างสองฝั่งชัดเจนเลยค่ะ นี่ค่ะต้นสักเหล็ก
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
คอนแคนเลยล่ะเนี่ยที่เราไปกินดอกมันน่ะ
ใช่ค่ะ มันเรียกอีกชื่อคือฝั่งนี้คือสักเหล็กค่ะ
อันที่นี่เรียกสากเหล็ก
ใช่ค่ะ
ต้นคอนแคน คอนแคนหรือต้น
สักเหล็กค่ะ
สากเหล็ก อีกแบบ
ต้นนี้สามารถเก็บดอกไปได้ค่ะ แล้วก็เอาใบไปทำไปต้มกินแก้ปวดเมื่อยแก้ไอแก้ไอได้ค่ะ เป็นด้านสมุนไพรส่วนลำต้นก็ต้มแล้วก็ทาในบริเวณที่คันได้ค่ะ ด้านสมุนไพรก็
ธมาแดชธมาแดชสากเหล็ก คอนแคนและอะไรอีก
สากเหล็กใช่ไหม
เล่าแถวอุบลก็อื่นอย่าง
เขาเรียกคอนแคน
อันนั้นอีกซื้อหนึ่ง
ไอเราก็อยากเห็นว่าสากเหล็กเป็นต้นแบบไหนวะเอามาดูคอน
นินจาเขาเรียกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ
หวานดง
ผักหวานดง ผักหวานดงคอนแคนสากเหล็ก กระแตแดกเฮ้ยไม่ใช่ อะไรแดกนะ
ทมอแดก
เอาทมอแดกทมอในหินดิ
ช่วงฤดูที่ผ่านมาก็
หินสิเนาะ
ทมอคือหินครับแดกก็คือเหล็กทมอแดกแต่ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็จะเรียกเป็นสากเหล็กครับ
อ๋อสากเหล็ก
ค่ะ
คณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวปณิดาจิตคมพร้อมคณะ ในนามเยาวชนรักป่าโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่ฐานที่2ป่าในฝันของหนูค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำวิทยากรประจำฐานของเราก่อนนะคะ คนแรกค่ะ น้องขิงค่ะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดของป่าแล้วก็ประเภทของป่าค่ะ คนที่สองนะคะ น้องฟ้าใสค่ะ
ปราศัย
เกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดป่าแต่ละชนิด คนที่สามน้องน้ำค่ะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของป่า
อืม
คนที่สี่น้องเนยค่ะ
เนย
จะให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะของป่า และคนที่ห้าค่ะพี่เนยค่ะ จะให้ความรู้
สองเนยเลยนะเนี่ย
พี่เนยกับน้องเนยเหรอ
ใช่ค่ะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็คุณค่าที่ได้จากป่า
ป่าไม่ผลัดใบค่ะ ป่าผลัดใบนะคะ จะเป็นป่าที่ใบไม้ร่วงพร้อมกันทั้งหมดค่ะ และจะผลิใบขึ้นมาใหม่ค่ะ ส่วนป่าไม่ผลัดใบนะคะ ใบไม้จะค่อยๆร่วงหมุนเวียนกันค่ะ และจะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีค่ะ ทีนี้นะคะเรามาทราบชนิดของป่าในประเทศไทยกันนะคะ สามารถจำแนกได้ 9 ชนิดค่ะหนึ่งนะคะ ป่าดิบเขาค่ะ ป่าดิบเขานะคะ จะปกคลุมอยู่บนยอดเขาค่ะ ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นค่ะ พันไม้สำคัญนะคะ ได้แก่ไม้วงก่อและพืชเมล็ดเปลือยค่ะ เราสามารถพบป่าชนิดนี้นะคะ ได้ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า 1,000 เมตรค่ะสองนะคะ ป่าสนเขาค่ะ ป่าชนิดนี้นะคะ จะมีไม้สนเป็นไม้เด่นค่ะ พันไม้สำคัญนะคะ จะเป็นสน2ใบสน3ใบค่ะ เราสามารถพบป่าชนิดนี้นะคะ ได้ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล 200ถึง1,800 เมตรค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะ ป่าเต็งรังค่ะ ป่าชนิดนี้นะคะ เป็นป่าผลัดใบค่ะ ไม้วงยางเป็นไม้เด่นนะคะ พันไม้สำคัญนะคะ ได้แก่ต้นเต็งต้นรังค่ะ เราสามารถพบป่าชนิด
สบายสบายลูกตามสบายค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของป่าในประเทศไทยแล้ว เรามาดูว่าปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ป่าแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันสำหรับปัจจัยที่ทำให้ป่าแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันนั้น ประกอบด้วยปัจจัยที่ 1 สภาพภูมิอากาศ เช่น ป่าสนเขานะคะ มีสภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็นยาวนานค่ะ พบได้ในเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล 200 ถึง 1
มีการขยายเรือนยอดได้สมบูรณ์กว่าต้นอื่น เช่นต้นกระบากด้านหลังค่ะ จะมีป้ายติดนะคะ จะสังเกตได้ว่าต้นกระบากนะคะ จะมีลำต้นที่สูงใหญ่ค่ะ และมีการแผ่ขยายเรือนยอดปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้นเลยค่ะ
อืม
ระดับที่ระดับกลางค่ะ เป็นชั้นเรือนยอดที่มีระดับต่ำกว่าระดับที่หนึ่งค่ะ เช่นต้นเต้านี้ค่ะ
เออ
ต้นด้านหลังนี้ค่ะ
ต้นอะไรนะลูก
ต้นเต้าค่ะ
อันนี้ action ได้เห็นไหม
จะมีเถาเลื้อยเป็นพืชอิงอาศัย
โอเค ว่าต่อลูกว่าต่อ
ระดับที่ 3 นะคะ intermediate หรือว่าชั้นเรือนยอดระดับล่างค่ะ เป็นพืชที่มีชั้นเรือนยอดต่ำกว่าระดับที่ 2 ค่ะ
เอามือ
ค่ะ มีชั้นเรือนยอดต่ำกว่าระดับที่
เอานึกว่าชี้ไปต้นไม้ครูดู
2นะคะ
ไหน
ซึ่งมีความสูงประมาณ
ขนาดไหน
20 เมตรค่ะ เช่นต้นเสม็ดนี้ค่ะ
เออ นี่ครูชอบอย่างนี้แหละ ได้ action ด้วยเนี่ย
อย่างเงี้ย
ระดับที่ 4 นะคะ ไม้พุ่มค่ะ ไม้พุ่มนะคะจะมีความสูงประมาณ 10 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่ไม่ต้องการแสงมากค่ะ เช่นหวายแล้วก็เฟิร์นค่ะ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม้ พุ่มนะคะจะสามารถมองเห็นได้ในระดับสายตาเลยค่ะ
อืม
และสุดท้ายนะคะไม้เป็นไม้คลุมดินค่ะ ไม้คลุมดินนะคะ จะมีคุณสมบัติในการใช้ปกคลุมดินค่ะ เช่นหญ้าแล้วก็พืชประเภทเถาเลื้อยค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ โครงสร้างของป่าค่ะยังช่วยสร้างอาหารนะคะ ให้กับสิ่งมีชีวิตภายในป่า แล้วก็ช่วยกรองมลพิษนะคะ ภายในโลกหรือว่าสภาพอากาศนี้ด้วยค่ะ เช่นฝุ่นแล้วก็ควันค่ะ
อืม
มีอะไรกล้าถามไหมล่ะดูที่
กล้าอยู่ดี
กล้าอยู่ดี
ยกตัวอย่างไม้คลุมดินให้ฟังนอกจากเถาวัลย์อะไรต่างๆตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิ
ก็จะเป็น
มีอะไรบ้าง
พวกหญ้าแฝกหรือหญ้าที่แบบว่าปลูกเพื่อปรับปรุงดินค่ะ
ป่าเรามีหญ้าแฝกไหม ป่าเรามีหญ้าแฝกไหม
ยังไม่
กัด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 
มันเด้งเต้นะ
กัดกับกัด
พวกต้นกระเกียว เป็นไม้คลุมดินไหม
อันนี้
เป็นไม้สูงขนาดไหนใครไปเก็บดอกกระเจียวบ้าง
ใช่เนี่ยกระเจียวเนี่ยใช่ไหมกระเจียวอยู่เนี่ย
เป็นพืชประเภทไม้พุ่ม
นั่นแหละ
มีน้ำซับส่งผลทำให้ป่าบริเวณนี้มีความเขียวชอุ่มตลอดปี
อืม
ดินดีมีอินทรีย์วัตถุมีพันไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ
อืม
เราสามารถพบเห็นเฟิร์นชนิดต่างๆ ที่เกาะอยู่ตาม
เออไอเนยก็ได้เหมือนกันเว้ย เออมีเฟิร์น
ส่งผลทำให้ป่าบริเวณนี้ถูกจัดเป็นป่าดิบแล้งค่ะ
อืม
มีพันไม้เด่นได้แก่ต้นกระบาดที่มีป้ายติดอยู่นะคะ ต้นเต้าค่ะ
เออ
พันไม้รองนะคะ จะเป็นต้นเสม็ดค่ะ
อืม
ไม้พุ่มได้แก่ต้นกระเพาะ
โอ้เนี่ยมันเชื่อมโยงเลย
แล้วก็
อะไรนี่ชื่ออะไรวะ
ต้นเต่าล้างแดงจะอยู่ทางด้านหน้าที่เดินผ่านมาค่ะ
ถ้าเดินไปชี้เนี่ยชี้ถูกนะ
ถูกค่ะ
ไม่ใช่ครูบอกไว้ว่าอยู่ตรงนู้นก็ชี้ไปมั่วๆนะ
เนยเอายังไม่จบอ่ะว่ามา
จะมีไม้พื้นล่างได้แก่หวายน้ำแล้วก็เฟิร์นชนิดต่างๆค่ะ
อืมอืม
นอกจากนี้เรายังพบเถาวัลย์และพืชอิงอาศัยที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่
อืมอันนี้ให้สังเกตใช่ไหมคะ ให้สังเกตว่าเป็นป่าดิบเนาะป่าดิบแล้ง
และเราก็จะมีการค้นพบต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่
เฮ้ยพาไปดูพาไปดูไหนมองเขามาแกงลิงไหนไหนมองเขามาแกงลิงไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเว้ย
อยู่ค่ะ แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป
ตอนนี้มันตายไปซะแล้ว
ไหนเดินไปเหยียบให้ครูดูหน่อยโอ้ยมันเป็นยังไงหม้อข้าวหม้อแกงลิงอันนี้เหรออ๋ออันนี้อย่างน้อยก็คืออ๋อนี่ไงนี่ไงหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เหี่ยวแล้ว
มันเดี๋ยวแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับเรา
มันบ่งบอกให้รู้ว่าป่าบริเวณนี้มีความสมบูรณ์
มันบ่งบอกว่าป่าบริเวณมีความชื้น